สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้แท็กซี่ไทยนะครับ ตีรถเปล่าไปรับลูกค้า FC ที่นครปฐมนะครับ ลูกค้ามาเสริมสวยที่ ประตูน้ำนะครับ แถวราชปรารภนะครับ มิเตอร์ก็จะกระพริบหน่อย560กว่าบาทนะครับ ลูกค้าให้มา600บาทไม่ต้องทอนนะครับ ผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับมา ร้านเสริมสวย แถวตรงข้ามร้านเขาอยู่ตรงข้ามแถว แพลทินัมนี่แหละแถวโรงแรมอินทานะครับ ผมก็ไม่เข้าใจแรกๆก็ ว่าโทรมานี้อะไรเขาบอกว่าเขาดูผมใน YouTube ผมเลยตัดสินใจตีรถเปล่าไปรับลูกค้าที่ นครปฐมนะครับ มาอนุสาวรีย์เอาง่ายๆ560กว่าบาทนะครับ ยังไม่กดลบมิเตอร์นะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่งลงนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตมาถ่ายคลิปให้ท่านได้ดูนะครับ ถ้าท่านใดเหมาหรือว่ามิเตอร์จากนครปฐมมาแถวอนุสาวรีย์ก็จะประมาณนี้นะครับ มิเตอร์ 70 กิโลเมตรนะครับ